สวัสดีครับ พบกับรายการคุยโลกวันนี้กับผม
และดิฉัน
วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปติดตามอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่กำลังเขย่าโลกอีกครั้ง
ปูตินเดินเกมหนัก รัสเซียส่งรถถัง T-90M เข้าสมรภูมิยูเครน
ใช่ครับ ข่าวนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของการขยับกำลังรบธรรมดา แต่คือสัญญาณใหม่ของยุทธวิธีรัสเซีย ที่กำลังเปลี่ยนโฉมแนวรบภาคตะวันออกของยูเครนในปี 2025 อย่างสิ้นเชิง
จุดเริ่มต้นของ T-90M รถถังที่รัสเซียอ้างว่าดีที่สุดในโลก
ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน รัสเซียคือชาติที่มีตำนานแห่งเหล็กกล้าจาก T-34 ในสงครามโลกครั้งที่ 2 มาจนถึง T-72 และ T-80 ในยุคสงครามเย็น แต่ชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในศตวรรษนี้คือ T-90
และในปี 2017 รัสเซียได้เปิดตัวรุ่นที่พัฒนาใหม่ล่าสุด ชื่อว่า T-90M Proryv หรือที่แปลตรงตัวว่าทะลวง เป็นการผสมเทคโนโลยีระหว่าง T-90A กับ T-14 Armata เพื่อให้ได้ทั้งความเร็ว ความทนทาน และระบบควบคุมไฟที่แม่นยำระดับสูงสุด
ปูตินเคยกล่าวชื่นชมต่อหน้ากล้องว่า T-90M คือรถถังที่ไม่มีใครเทียบได้ พร้อมอ้างว่าสามารถต้านอาวุธต่อต้านรถถังของตะวันตกได้เกือบทุกรุ่น
แต่ในสงครามจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ครับเพราะตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการในยูเครนปี 2022 จนถึงตอนนี้ T-90M ถูกส่งเข้าสู่แนวหน้าแล้วหลายร้อยคัน และจำนวนไม่น้อยถูกทำลายหรือถูกยึดโดยกองทัพยูเครน
โครงสร้างและพลังของ T-90M เบื้องหลังเครื่องจักรสงคราม
มาดูด้านเทคนิคกันสักหน่อยครับ T-90M ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิตอลที่สามารถล็อกเป้าหมายได้ทั้งกลางวัน กลางคืน และในสภาพอากาศเลวร้าย
ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 1130 แรงม้า สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และติดตั้งเกราะรีลิกรุ่นใหม่ที่รัสเซียอ้างว่าทนต่อกระสุนเจาะเกราะ และหัวรบ HEAT ได้ดีกว่าเดิมถึง 50%
นอกจากนี้หอปืนของมันยังได้รับการออกแบบใหม่ให้แยกกระสุนออกจากลูกคลิวเพื่อลดโอกาสเกิดการระเบิดภายใน ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่เคยทำให้รถถังรุ่นเก่า อย่าง T72 และ T80 กลายเป็นเหล็ดระเบิดกลางสนามรบ
แต่แม้จะถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ครับ เพราะระบบ autoloader ของ T90 ยังใช้หลักการเดียวกับ T72 คือวางกระสุนรอบตัวลูกคริวในหอปืน ถ้าถูกเจาะทะลุ ระเบิดครั้งเดียวทั้งคัน พังทันที
นี่แหละที่ทำให้ฝั่งตะวันตกเรียกมันว่า Jack in the Box Effect เมื่อโดนยิงเข้าไปในส่วนกลาง หอปืนจะเด้งขึ้นเหมือนกล่องของเล่น และลูกคลิวแทบไม่มีโอกาสรอด
สงครามยูเครน สนามทดสอบจริงของ T-90M
ตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ยูเครนกลายเป็นเหมือนห้องทดลองของยุทธวิธีโลก ทั้งโดรน จรวด และระบบป้องกันภัยทางอากาศ แต่สำหรับรัสเซีย T-90M คือเครื่องมือทดสอบที่สำคัญที่สุด
จากรายงานของ Army Reconnaissance และ Reuters ในเดือนมิถุนายน 25 ระบุว่ารัสเซียได้ส่งชุดรถถัง T-90M ล็อตใหม่เข้าสู่แนวรบทางตะวันออกของยูเครน โดยเฉพาะในเขตลูฮันส์และโดเนตสก์ซึ่งเป็นพื้นที่สู้รบที่ดุเดือดที่สุด
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือรัสเซียไม่ได้ส่งเพียงรถถังเท่านั้นครับ แต่ยังมีหน่วยรบพิเศษ VDW หน่วยพลร่มจู่โจมที่ถูกสั่งให้ทำงานร่วมกับ T-90M ในลักษณะ Combined Assault Group เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีแนวป้องกันของยูเครน
ภาพจากดาวเทียมของสำนักงานข่าว CNN เมื่อเดือนกันยายนเผยให้เห็น ขบวนรถรบ T-90M มากกว่า 40 คันกำลังเคลื่อนจากเบลโกรอดเข้าสู่ชายแดนยูเครน ซึ่งถือเป็นขบวนรถถังรัสเซียขนาดใหญ่ที่สุดในรอบ 18 เดือน
กลายเป็นอาวุธโฆษณาครับ นอกจากการรบจริงรัสเซียยังใช้ T-90M เป็นเครื่องมือโฆษณา ในแต่ละคลิปที่สื่อทางการปล่อยออกมา จะมีภาพของรถถังรุ่นนี้วิ่งฝ่าควันไฟ ยิงกระสุนสว่างวาบกลางครั้งครั้งหนึ่งพร้อมคำบรรยายว่าอาวุธแห่งชัยชนะของรัสเซีย
แต่ทางยูเครนก็โต้กลับด้วยภาพจริงจากสนามรบ โดยเฉพาะคลิปที่โดรนของกองทัพยูเครนโจมตี T-90M ได้อย่างแม่นยำ และเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ทั่วโลกทำให้ภาพลักษณ์รถถังที่ดีที่สุดในโลก เริ่มถูกตั้งคำถาม
จากข้อมูลของเว็บไซต์ Oryx ที่รวบรวมภาพหลักฐานการสูญเสีย พบว่าตั้งแต่เริ่มสงครามจนถึงกลางปี 2025 มี T-90M ถูกทำลายไปแล้วอย่างน้อย 100 คัน ซึ่งถือว่ามากพอสมควรสำหรับอาวุธที่รัสเซียอ้างว่ามีเกราะแกร่งที่สุด
แต่ทำไมรัสเซียยังคงผลิตเพิ่ม
นี่คือคำถามสำคัญครับ เพราะในขณะที่รัสเซียสูญเสียรถถังจำนวนมาก รัฐบาลกลับเดินหน้าผลิตเพิ่ม โดยโรงงานยูราวากอนซาวอตได้รับคำสั่งให้เร่งผลิต T-90M รุ่นใหม่กว่า 1,100 คันภายในปี 2029
นักวิเคราะห์มองว่านี่คือยุทธศาสตร์ 2 ด้าน คือ 1. เพื่อรักษากำลังการผลิตทางอุตสาหกรรมของประเทศ ไม่ให้หยุดชะงัก และ 2. เพื่อส่งสัญญาณทางจิตวิทยาว่ารัสเซียยังไม่หมดศักยภาพในการรบระยะยาว
แต่ในทางปฏิบัติหลายฝ่ายตั้งสังเกตว่ารัสเซียกำลังประสบปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วน โดยเฉพาะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพราะถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกทำให้ T-90M รุ่นหลัง คุณภาพอาจต่ำกว่ามาตรฐานรุ่นต้นแบบ
ชี้เมื่อ T-90M เจอกับสงครามยุคโดรน
ความท้าทายของรถถังยุคใหม่ไม่ใช่แค่เกราะหรือปืนใหญ่ แต่คือโดรนครับ เพราะตอนนี้ทั้งยูเครนและรัสเซียต่างใช้โดรนลาดตระเวน และโดรนกามิกาเซ่โจมตีรถถังโดยตรง
มีหลายคลิปที่แสดงให้เห็น T-90M ถูกโจมตีจากด้านบน ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเกราะ แม้จะมีระบบป้องกัน ERA Explosive Reactive Armor แต่เมื่อเจอโดรนที่ติดหัวรบเจาะเกราะพิเศษ มันก็แทบไม่มีโอกาสรอด
นี่คือจุดที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธวิธีหลายคน เริ่มตั้งคำถามว่ายุคของการรถถังเป็นศูนย์กลางสงครามภาคพื้นดินอาจจะกำลังสิ้นสุดลงแล้วหรือไม่
ในภาพรวม T-90M คือสัญลักษณ์ของความพยายามของรัสเซีย ที่จะฟื้นอำนาจและศักดิ์ศรีทางทหาร แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สะท้อนให้เห็นข้อจำกัดของสงครามยุคใหม่ ที่เทคโนโลยีและความเร็วในการปรับตัวสำคัญกว่าความแข็งแกร่งของเหล็กกล้า
ในบทต่อไปของรายการเราจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่าทำไม T-90M จึงเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่รัสเซียเลือกใช้มากกว่ารถถังรุ่นอื่น และเบื้องหลังการขึ้นกำลังครั้งนี้มีเป้าหมายอะไรซ่อนอยู่
สงครามยังไม่จบ และแนวรบในยูเครนกำลังกลายเป็นกระจกสะท้อนอนาคตของยุทธวิธีโลกใบใหม่
เราได้เห็นภาพรวมของ T-90M ที่กำลังกลายเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพรัสเซียในสนามรบยูเครน แต่เบื้องหลังการตัดสินใจส่งรถถังรุ่นนี้จำนวนมาก มันไม่ได้มีแค่เหตุผลทางทหารครับ แต่มันคือยุทธศาสตร์ทางการเมือง เศรษฐกิจ และจิตวิทยา ที่เครมลินวางไว้เป็นชั้นๆ อย่างแยบยล
ใช่ค่ะ เพราะในช่วงเวลาที่รัสเซียเผชิญแรงกดดันจากมาตรการคว่ำบาตรทั่วโลก การส่ง T-90M ออกสู่สนามรบ คือการแสดงต่อประชาคมโลกว่า เรายังอยู่ เรายังมีของจริง มันคือการใช้ภาพลักษณ์ของรถถัง เพื่อสื่อสารพลังของรัฐ มากกว่าการหวังผลทางยุทธวิธีเพียงอย่างเดียวค่ะ เศรษฐกิจสงครามและโรงงานยูรัลวากอนสวัต
โรงงานผลิต T-90M ตั้งอยู่ที่เมืองนิชนีทากิล ภายใต้ชื่อ Ural Vagon Zavod หรือที่คนในรัสเซียเรียกสั้นๆว่า UVZ นี่คือหนึ่งในโรงงานผลิตรถถังที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังเป็นหัวใจของเศรษฐกิจเมืองนี้ด้วย
ในภาวะที่เศรษฐกิจรัสเซียตกต่ำเพราะถูกตัดขาดจากตลาดยุโรป รัฐบาลจึงใช้ยุทธศาสตร์พยุงเศรษฐกิจผ่านการทหาร โดยอัดงบประมาณเข้าสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศทำให้ UVC ต้องเร่งการผลิต T-90M ทั้งเพื่อใช้เองและเพื่อส่งออกในอนาคตค่ะ
รายงานของ United 24 Media เผยว่า เครมลินมีแผนเร่งผลิตรถถัง T-90M และ T-90M2 มากกว่า 1,110 คัน ภายในปี 2029 ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงมาก หากเทียบกับศักยภาพของอุตสาหกรรมที่กำลังขาดชิ้นส่วนจากตะวันตก
เพราะหลังจากถูกรัฐบาลสหรัฐและสหภาพยุโรปคว่ำบาตร รัสเซียไม่สามารถนำเข้าชิป อุปกรณ์และเซ็นเซอร์ที่ใช้ในระบบเล็ง รวมถึงกล้องอินฟราเรดได้ตามปกติ ทำให้บางรุ่นต้องหันไปใช้ชิ้นส่วนจากจีน อิหร่าน หรือเกาหลีเหนือแทน
ผลลัพธ์ก็คือ T-90M ล็อตหลังๆ ที่ส่งเข้าแนวหน้าในปี 2024 ถึง 2025 เริ่มมีคุณภาพไม่เท่ากับรุ่นต้นแบบ นักวิเคราะห์ของ Defense News ระบุว่า บางคันถูกประกอบอย่างเร่งรีบ มีการใช้กล้องเล็งรุ่นเก่า หรือแม้แต่ชิ้นส่วน T-72 ที่นำมารีไซเคิลใหม่
สนามรบ T-90M ในภาพมุมมองของรัสเซีย
รัสเซียเม 2024 เทอร์แมลกลับมาหาผมพร้อมฝั่งรายงาน และคำพูดของกรรมการผู้จัดการ UVZ ว่า ตลอดปี 2023 ที่ผ่านมา พวกเราเพิ่มกำลังการผลิตรถถัง T-90M และ T-90M2 มากกว่าที่เคยทำมาเป็นประวัติการณ์ ทั้งนี้ก็เพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพ ที่ต้องการรถถังรุ่นนี้จำนวนมาก พร้อมกับเป็นสัญญาณประกาศให้ทั่วโลกเห็นว่า พวกเรายังมีและสามารถผลิตรถถังระดับโลกได้
จากรายงานของ UVZ ระบุว่าผลิตภัณฑ์หลักที่เป็นสินค้าส่งออกของพวกเขา ตอนนี้มีเพียง T90MS เท่านั้น ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงเพื่อความต้องการของลูกค้าในต่างประเทศ ดังนั้นการแสดงสัญญาภาพว่าเรายังผลิตได้ตามปกติถึงคงเส้น การตลาดบางงานจึงต้องทำอย่างต่อเนื่องมาไม่รู้จบค่ะ การผสมผสานยุทธวิธีใหม่ของรัสเซีย
ในสนามรบ T-90M ไม่ได้ถูกใช้แบบเดี่ยวๆ แต่รัสเซียเริ่มปรับยุทธวิธีใหม่ที่เรียกว่า Combined Shock Groups หรือกลุ่มจู่โจมผสม ซึ่งประกอบด้วย รถถัง T-90M หน่วยพลราเด VDV และโดรนลาดตระเวน ซาร่า หรือออลา105
ภาพจากดาวเทียม Planet Labs เมื่อเดือนสิงหาคมแสดงให้เห็นขบวน T-90M เคลื่อนที่ พร้อมยาน BMP-3 และหน่วยพลราเด VDV ในลักษณะรูปตัว V คล้ายยุทธวิธีของสหภาพโซเวียตในสงครามอัฟกานิสถาน
แม้จะดูเหมือนการรบแบบเก่า แต่ความต่างคือ ตอนนี้รัสเซียใช้ข้อมูลจากโดรน ดาวเทียม และสัญญาณดักฟัง เพื่อคำนวณทิศทางการโจมตีอย่างแม่นยำ ทำให้ T-90M กลายเป็นจุดศูนย์กลางของยุทธวิธี ข้อมูลนำการรบ
สงครามภาพและสงครามจิตวิทยา
ถ้าเปิดสื่อทางการรัสเซียในช่วงนี้ เราจะเห็นคลิป T-90M ยิงกระสุนกลางควันไฟ มีเพลงปลุกใจและธงรัสเซียโบกสะบัด ภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ใน Telegram และ VK แทบทุกวัน ขณะเดียวกัน สื่อยูเครนและสื่อสากลอย่าง BBC หรือ CNN ก็เผยภาพตรงข้าม คือ T-90M ที่ถูกโดรนโจมตี หรือถูกทิ้งร้างหลังจากลูกเคลียวหนีออกมา ทำให้สงครามครั้งนี้กลายเป็นสงครามแห่งภาพที่แข่งกันสร้างความเชื่อ ในโลกแห่งข้อมูล ใครควบคุมภาพที่คนเห็น คนนั้นย่อมควบคุมความจริงในใจผู้ชม นี่คือสิ่งที่รัสเซียและยูเครนต่างรู้ดี และต่างฝ่ายต่างใช้ภาพรถถังเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ตามมุมมองของตนเอง
ยกตัวอย่างวันที่ 20 สิงหาคม รัสเซียเผยคลิป T-90M วิ่งผ่านเมืองที่เพิ่งยึดได้ในโดเนสก์ โดยใส่คำบรรยายว่า รัสเซียปลดปล่อยดินแดนจากนาซี ในเวลาเดียวกัน ยูเครนก็โพสต์คลิปโดรน FPV ถล่ม T-90M คันเดียวกันพร้อมแคปชั่นว่า เหล็กของปูตินพังใน 15 วินาที บทบาทของ T-90M ในสมรภูมิ เทียบกับเลปผัด 2 และเอบรัมส์
แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงรถถังยุคใหม่ เราต้องเปรียบเทียบ T-90M กับ Leopard 2 A6 ของเยอรมนี และ M1A2 Abrams ของสหรัฐ ซึ่งยูเครนได้รับจากพันธมิตรนาโต
ในเชิงเทคนิค T-90M อาจมีความเร็วและอัตราการยิงใกล้เคียงกับเลปพาร์ดแต่ด้อยกว่าในด้านระบบควบคุมการยิง และระบบตรวจจับความร้อนที่แม่นยำอย่างมากในช่วงเวลากลางคืน ด้านการป้องกัน T-90M ใช้เกราะเรียลิกที่เบากว่า แต่สามารถดูดซับแรงระเบิดได้ดี ทว่าช่องโหว่สำคัญคือ หลังคาหอปืน ซึ่งบางกว่ามาก จึงมักถูกโจมตีโดยโดรน FPV จากด้านบน
ในสงครามจริง นักวิเคราะห์จาก Forbes รายงานว่ารถถังเลพาร์ดและอับรามส์บางส่วนของยูเครน ถูกทำลายด้วยปืนใหญ่และโดรนเช่นกัน แปลว่าแม้แต่เทคโนโลยีขั้นสูงสุด ก็ยังแพ้ต่อยุทธวิธีใหม่ ที่ใช้ตาอิเล็กทรอนิกส์มองจากฟ้า
แต่ที่แตกต่างคือ ยูเครนสามารถซ่อมเลปพาร์ดหรือเอบรัมส์ได้จากการสนับสนุนของนาโต ในขณะที่รัสเซียต้องส่ง T-90M ที่เสียกลับไปซ่อมถึงหลังแนวรบ ซึ่งใช้เวลานานหลายสัปดาห์
เบื้องหลังความหมายทางการเมือง โทนี่ หลายคนมองว่าการส่ง T-90M ชุดใหญ่เข้ายูเครนครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อรบ แต่เป็นการวัดใจตะวันตกโดยตรง เพราะรัสเซียต้องการแสดงให้เห็นว่าตนยังมีศักยภาพในการผลิตยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ แม้ภายใต้คว่ำบาตร
อีกด้านหนึ่งนี่คือสัญญาณถึงพันธมิตรในเอเชีย ตะวันออกกลางและแอฟริกา ว่ารัสเซียยังเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ได้ โดยเฉพาะในประเทศที่กำลังเจรจาซื้อ T-90MS เวอร์ชั่นส่งออก
และนั่นคือเหตุผลที่เราเห็นการประชาสัมพันธ์ T-90M อย่างต่อเนื่องในสื่อรัสเซีย ไม่ต่างจากการโฆษณาสินค้าประเทศ เพื่อดึงทุนเข้ามาในช่วงที่เศรษฐกิจในภายในกำลังย่ำแย่
สนามรบดอนบาส จุดที่ T-90M กำลังถูกทดสอบหนักที่สุด
ตอนนี้แนวรบที่หนักที่สุดของรัสเซียคือเมืองอาวิดยาและคูพิยันส์ซึ่งเต็มไปด้วยแนวป้องกันยูเครน ทั้งสนามเพลากับระเบิดและโดรน รัสเซียใช้T-90M เปิดทางให้ทหารราบเข้าโจมตี แต่ภาพที่ออกมาคือ รถถังเหล่านี้ต้องเผชิญการยิงตอบโต้จากฮิมาสและ M776 ของยูเครน ซึ่งมีระยะยิงไกลกว่าและแม่นยำกว่า บางครั้ง T-90M ถูกทำลายตั้งแต่ยังไม่ถึงแนวหน้า
นักวิเคราะห์จาก The Economist จึงให้ความเห็นว่า รัสเซียกำลังใช้ T-90M เป็นทั้งเครื่องมือรบ และเครื่องมือเรียนรู้ เพื่อพัฒนารุ่นต่อไป เพราะทุกการสูญเสียคือข้อมูลที่วิศวกรจะนำกลับไปปรับปรุงในโรงงาน ในแง่หนึ่ง นี่คือการเรียนรู้กลางสงครามจริงที่โหดร้ายที่สุด แต่ก็อาจทำให้รัสเซียสร้างรถถังที่แข็งแกร่งกว่านี้ในอนาคตได้หากพวกเขายังมีรัชยา บทเรียนที่โลกต้องจับตา
โลกกำลังมองสงครามยูเครนเป็นห้องเรียนทางยุทธวิธีที่เปลี่ยนอนาคตของกองทัพทั่วโลก และ T-90M คือหนึ่งในกรณีศึกษาที่สำคัญที่สุด กองทัพในยุโรป เอเชีย รวมทั้งอเมริกา ต่างเริ่มวิเคราะห์ว่า รถถังในอนาคตควรปรับตัวอย่างไร เมื่อภัยคุกคามจากโดรนและขีปนาวุธแม่นยำสูงขึ้นทุกวัน มีผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงกับกล่าวว่า ในอนาคต รถถังอาจไม่จำเป็นต้องหนัก แต่ต้องฉลาด หมายถึงใช้ระบบ AI และเซ็นเซอร์ แทนที่จะพึ่งเพียงเกราะหนาเท่านั้น และนั่นคือสิ่งที่ T-90M ไม่สามารถตอบโจทย์ได้เต็มที่ เพราะมันยังเป็นรถถังแบบอนาล็อกที่พยายามยัดเทคโนโลยีดิจิตอลเข้าไป มากกว่าจะออกแบบใหม่ทั้งหมดเหมือน T-14 Armata สิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือ รัสเซียพยายามสร้างสงครามที่ยั่งยืน โดยใช้ T-90M เป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งทางอุตสาหกรรม และเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านโลกตะวันตก แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็เผยให้เห็นความจริงอันโหดร้ายว่า เทคโนโลยีเก่าไม่อาจต่อกรกับยุทธวิธีใหม่ได้เสมอไป โดยเฉพาะเมื่อสงครามได้ย้ายขึ้นไปบนท้องฟ้าและในโลกไซเบอร์ ในบทต่อไป เราจะพาคุณผู้ฟังไปดูว่า เบื้องหลังการเดินเกมนี้ ปูตินและกองทัพรัสเซียกำลังวางหมากอะไรต่อไป และ T-90M จะเป็นเพียงก้าวแรกของการขยายสงครามหรือไม่
เมื่อเราพูดถึง T-90M Proryv หรือทะลวง หลายคนอาจมองว่ามันเป็นเพียงเครื่องจักรสงครามชิ้นหนึ่ง แต่ในสายตาของเครมลิน มันคือสัญลักษณ์ของความอดทน และความมั่นคงของรัฐรัสเซีย ในสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด
และตอนนี้ สงครามนั้นกำลังเข้าสู่ปีที่ 4 ซึ่งไม่เพียงแต่ยูเครนที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่รัสเซียเองก็ต้องต่อสู้กับเวลา กับทรัพยากร และกับโลกทั้งใบที่กำลังจับตา
จุดเปลี่ยนของสงคราม เมื่อรถถังไม่ใช่พระเอกอีกต่อไป
ในอดีต รถถังคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ทุกประเทศที่มีรถถังมาก มักถูกมองว่ามีอำนาจเหนือกว่าในสนามรบ แต่ในสงครามยูเครนปี 2025 เราเริ่มเห็นภาพตรงข้าม นั่นคือรถถังที่ถูกโดนราคาหลักหมื่นบาททำลายได้ในไม่กี่วินาที
ภาพจากแนวรบเมืองอัฟดีอิฟกาและคุปยานส์แสดงให้เห็นว่ารถถังหลายคันของทั้งสองฝ่าย ถูกโจมตีจากอากาศด้วยโดรน FPV ขนาดเล็ก หรือระเบิดที่ยิงจากระยะไกล โดยไม่ต้องมีทหารอยู่ใกล้
นี่คือจุดเปลี่ยนเชิงโครงสร้างของสงครามภาคพื้นดิน ที่ทำให้คำว่า รถถังคือราชาแห่งสนามรบอาจกลายเป็นอดีต และแม้แต่ T-90M ก็หนีไม่พ้นชะตานี้
แต่รัสเซียยังคงผลิตและส่งมันออกมาอย่างต่อเนื่อง เพราะในสายตาของปูติน รถถังไม่ได้มีไว้อบแค่นั้น มันคือสัญญาณทางจิตวิทยาที่ใช้บอกประชาชนในประเทศว่า เรายังคุมจุเมียนได้
เกมการเมืองในเครมลิน รถถังที่สร้างเสถียรภาพทางอำนาจ
นักวิเคราะห์จาก The Guardian และ Reuters มองตรงกันว่า การส่ง T-90M เข้าสมรภูมิในเวลานี้ เป็นมากกว่าการเคลื่อนกำลัง มันคือการเมืองในภายใน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนรัสเซีย
เพราะช่วงต้นปี 2025 เศรษฐกิจรัสเซียชะลอตัวหนัก เงินรูเบิลอ่อนค่าลงถึงระดับต่ำสุดในรอบ 10 ปี และแรงงานในเมืองใหญ่เริ่มไม่พอใจต่อสงครามที่ยืดเยื้อ
ดังนั้นปูตินจึงต้องสร้างภาพชัยชนะบางอย่างขึ้นมา แม้จะไม่ใช่ชัยชนะจริงในสมรภูมิก็ตาม การเผยภาพ T-90M ยิงถล่มเป้าหมาย หรือเคลื่อนทัพผ่านเมืองที่ยึดได้ คือเครื่องมือสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนรู้สึกว่ารัสเซียอย่างชนะ
ในอีกด้านหนึ่ง มันยังช่วยรักษาเสถียรภาพทางอำนาจภายในกองทัพ เพราะ T-90M เป็นโครงการที่มีงบประมาณมหาศาล การเดินหน้าผลิตต่อ จึงหมายถึงเงินและอำนาจที่ยังไหลไปยังเครือข่ายภายในกองทัพอย่างต่อเนื่อง
เบื้องหลังสายการผลิต ความพยายามที่สวนทางกับความจริง
ภายในโรงงานอูราวากอนซาโวตที่เมืองนิชนีทากิล มีพนักงานมากกว่า 20,000 คน ที่ยังคงทำงานทุกวัน แม้ต้องเผชิญกับการขาดแคลนชิ้นส่วนจากตะวันตก
มีรายงานว่าโรงงานต้องดัดแปลงเครื่องจักรยุคโซเวียต และใช้ซอฟต์แวร์ภายในประเทศแทนของตะวันตก แม้คุณภาพจะลดลง แต่ก็ยังผลิตต่อได้ เพื่อรักษาสายการผลิตไม่ให้หยุด
เจ้าหน้าที่คนหนึ่งของโรงงานให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอัลจาซีราโดยไม่เปิดเผยชื่อ เขาบอกว่า พวกเราทำงาน 12 ชั่วโมงทุกวัน เพราะรู้ดีว่าถ้าโรงงานหยุด เมืองนี้ทั้งเมืองก็จะล่มสลาย
คำพูดนั้นสะท้อนความจริงที่น่ากลัวว่า สงครามครั้งนี้ไม่ได้มีแต่ผู้ถือปืนในสนามรบเท่านั้น แต่ยังมีผู้คนอีกนับแสนที่ต้องทำงานในโรงงาน เพื่อป้อนเครื่องจักรสงครามให้หมุนต่อไป
ยูเครนตอบโต้ด้วยสมองมากกว่าเหล็ก
ขณะที่ยูเครนก็ปรับตัวอย่างชาญฉลาด แทนที่จะพยายามสร้างรถถังขนาดใหญ่ มุ่งพัฒนาโดรนรบอัตโนมัติ ที่สามารถทำงานร่วมกับ AI และระบบควบคุมระยะไกล
หลายประเทศพันธมิตรอย่างอังกฤษ และสหรัฐ ได้ช่วยยูเครนสร้างศูนย์ควบคุมโดรน และระบบสื่อสารดาวเทียมทำให้ยูเครนสามารถมองเห็นการเคลื่อนที่ของ T-90M แทบทุกขบวนก่อนที่จะถึงแนวหน้า
จึงไม่น่าแปลกใจที่ในหลายพื้นที่ยูเครนสามารถโจมตี T-90M ได้ตั้งแต่ระยะ 10 กิโลเมตรขึ้นไป โดยไม่ต้องปะทะตรงๆ ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้รถถังรุ่นนี้เริ่มมีภาพลักษณ์แพ้ง่าย แต่แพง
แต่ในขณะเดียวกัน นักวิเคราะห์บางส่วนก็เตือนว่า อย่าประเมินรัสเซียต่ำเกินไป เพราะประวัติศาสตร์พิสูจน์แล้วว่า รัสเซียมักเรียนรู้จากความผิดพลาด และกลับมาได้เสมอ แม้จะต้องแลกด้วยเวลาและเลือด
การกลับมาของยุทธศาสตร์สงครามยืดเยื้อ ปูตินรู้ดีว่า เขาอาจไม่สามารถเอาชนะยูเครนได้ในเร็ววัน ดังนั้น ยุทธศาสตร์ที่เขาเลือกใช้คือ สงครามยืดเยื้อ หรือที่นักวิเคราะห์เรียกว่า War of Attrition คือการลากสงครามให้นานที่สุด เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามอ่อนแรงทางเศรษฐกิจและกำลังใจ
การผลิต T-90M ต่อเนื่องจึงมีเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์ ไม่ใช่เพื่อชนะในวันพรุ่งนี้ แต่เพื่อบอกโลกว่า รัสเซียจะไม่หยุด และจะรบจนกว่าคู่ต่อสู้จะหมดแรงเอง
และถ้ามองในมุมยุทธศาสตร์ใหญ่ ปูตินอาจวางเกมระยะยาว โดยหวังให้ยูเครนหมดพลังจากการพึ่งพาความช่วยเหลือของตะวันตก เพราะทุกปีที่สงครามยืดออก ค่าใช้จ่ายของนาโต้ก็ยิ่งสูงขึ้น
นี่คือหมากที่รัสเซียเล่นได้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ คือไม่ต้องชนะในวันเดียว แต่ไม่ยอมแพ้แม้วันเดียว และ T-90M ก็คือหมากตัวนั้นที่หมุนอยู่กลางกระดาน
ภาพสะท้อนสู่อนาคตของสงครามโลกยุคใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนตอนนี้ทำให้กองทัพทั่วโลกต้องกลับมาทบทวนแนวคิดการรบใหม่ทั้งหมด ว่ารถถังยังจำเป็นหรือไม่ หรือโลกกำลังเดินเข้าสู่ยุคของสงครามไร้คนขับอย่างเต็มตัว
หลายประเทศ เช่น จีน เกาหลีใต้ และอิสราเอล เริ่มทดลองใช้รถถังไร้คนขับต้นแบบแล้ว โดยควบคุมผ่านดาวเทียมและระบบ AI เพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียของกำลังพล
ส่วนสหรัฐอเมริกาเอง ก็อยู่ระหว่างการพัฒนา NGCV Next Generation Combat Vehicle ซึ่งคาดว่าจะเป็นรถถังที่สามารถทำงานร่วมกับโดรนในสนามรบได้แบบเรียลไทม์
หากแนวโน้มนี้เดินต่อไป สงครามในอีก 10 ปีข้างหน้าอาจไม่ใช่การประชันหน้าระหว่างคนกับคนอีกต่อไป แต่จะเป็นการต่อสู้ของอัลกอริทึมกับอัลกอริทึม
และนั่นคือสิ่งที่รัสเซียยังต้องเร่งตามให้ทัน เพราะแม้มีเหล็กกล้าอย่าง T-90M แต่หากขาดระบบอัจฉริยะ มันก็ไม่ต่างจากยักษ์ใหญ่ที่ช้าเกินไปในสนามรบที่เปลี่ยนทุกวินาที
โลกที่กำลังแบ่งขั้ว
ขณะที่รัสเซียเดินหน้าผลิต T-90M โลกก็เริ่มเห็นการแบ่งขั้วใหม่ชัดเจนขึ้น ระหว่างประเทศที่สนับสนุนยูเครน กับประเทศที่ค่อยๆ เอียงเข้ารัสเซีย ทั้งในเอเชีย ตะวันออกกลางและแอฟริกา
อิหร่าน ซีเรีย และเกาหลีเหนือ ยังคงเป็นพันธมิตรทางการทหารหลักของรัสเซีย ขณะที่จีนยังคงรักษาท่าทีไม่เข้าข้าง แต่ให้ความร่วมมือทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ซึ่งช่วยให้สายการผลิต T-90M เดินต่อได้
นั่นหมายความว่า T-90M ไม่ได้เป็นแค่รถถังในสงครามยูเครนเท่านั้น แต่มันกำลังกลายเป็นเครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่ใช้เชื่อมพันธมิตรใหม่ของรัสเซียเข้าด้วยกัน
แล้วเมื่อไหร่สงครามจะจบ
คำถามนี้ไม่มีใครตอบได้ครับ เพราะทุกฝ่ายต่างมองชัยชนะไม่เหมือนกัน สำหรับยูเครน ชัยชนะคือได้แผ่นดินคืนทั้งหมด ส่วนรัสเซีย ชัยชนะคือไม่ต้องถอย
และในระหว่างนั้น โลกก็ต้องจ่ายราคาด้วยพลังงานที่แพงขึ้น วิกฤตอาหาร และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่กระทบไปถึงทุกประเทศ รวมทั้งประเทศไทยด้วย
สงครามยูเครนจึงไม่ใช่สงครามของสองชาติ แต่มันคือสงครามที่เปลี่ยนดุลอำนาจของโลกทั้งใบ และ T-90M ก็คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ สรุปส่งใช้ตลอด 3 บทที่ผ่านมา เราได้เห็นภาพชัดว่า T-90M ไม่ใช่เพียงรถถังธรรมดา แต่มันคือภาวะสะท้อนของสงครามยุคใหม่ ที่เทคโนโลยีและจิตวิทยา กลายเป็นอาวุธคู่ขนานกับกระสุนสำหรับ
รัสเซียมันคือความภาคภูมิใจทางอุตสาหกรรม สำหรับยูเครน มันคือเป้าหมายในการพิสูจน์ว่า ความยืดหยุ่นและความคิดสร้างสรรค์เอาชนะเหล็กกล้าได้ และสำหรับโลกใบนี้ มันคือบทเรียนที่เตือนว่า ไม่มีอาวุธใดสมบูรณ์แบบในสงครามที่ไม่สมบูรณ์แบบ
และสุดท้ายไม่ว่าจะเป็น T-90M หรืออาวุธใดก็ตาม สิ่งที่มนุษย์ต้องต่อสู้ที่สุดอาจไม่ใช่ศัตรูตรงหน้า แต่คือความกลัวในใจของตนเอง
และนี่คือคุยโลกวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง
ขอบคุณเช่นกันครับ